สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเมื่ออยู่ช่อง NPP Biker Channel ฮะ วันนี้อยู่บ้านนะฮะผมก็จะมาซ่อมรถนะครับ ก็ถ้าใครติดตาม TikTok ผมเนี่ยผมได้ลงเหตุการณ์หนึ่งไว้เกี่ยวกับตัวผมเองนะฮะก็ผมจะขอไม่พูดถึงในคลิปนี้ละกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ใน TikTok ของผมเนี่ยไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะโอเคฮะก็สภาพถามว่าทำไมมาพอดีเพิ่งถ่ายรถคันนู้นเสร็จนะครับว่า ก็เลยว่าจะทำคันนี้ต่อเลยนะครับ ก็ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ โดนสอยท้ายนะฮะผมอยู่เลนปกติแล้วก็ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็วันนั้นที่เสียหายก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันผมก็จะไล่ให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่า มีการแทนด้านขวานะครับที่หายไปเลยนะครับแล้วก็กระจกด้วย ก้านเบรกนะครับ ซึ่งดูร่องรอยแล้วตัวปรับระดับหายแล้วก็มีร่องรอยตรงนี้นะครับอันนี้ผมพ่นสีไว้ชั่วคราวนะครับแล้วก็ ขากระปุกเบรกนะแตกหักไปเลยนะอันนี้ผมก็ ซื้อแถวบ้านนะก็เอามาทำนะครับไล่น้ำมันเบรกใหม่ ก็ตอนนี้เบรกได้ปกตินะครับ มีตรงนี้นะครับ เป็นแหลก เสริมเป็น crash bar นะครับ ผมก็เลย ดัดกับองศาเดิมนะครับ แล้วก็ไฟเสียหนึ่งข้างนะครับ ผมก็เลยว่า จะเปลี่ยนใหม่2หลอดเลยนะครับไฟ แล้วก็มีตรงนี้นะครับนี่ท่อ นี่ร่องรอยนะครับร่องรอย ก็คอผมจะไว้อย่างนี้นะครับส่วนปลายเนี่ยผมจะดูเป็น ปลายดาบมาเปลี่ยนแทนนะครับเพราะว่าปลายนี่ผมตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับนี่ กาดหม้อน้ำเป็นแฟริ่งพลาสติกนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันเป็นรอยเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับมีชิวหน้านะครับที่หัก นะครับ ก็ของตอนนี้ก็มาประมาณ 90% นะครับเหลือใส่นะครับถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยนะพอดีเปิดพัดลมนะอากาศร้อนๆนะครับ ตอนนี้ของก็มาค่อนข้างที่จะครบแล้วนะเหลือก้านเบรกนะผมทักถามทาง Adelin Thailand ไปแล้วนะครับว่ามีของตรงรุ่นไหมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ใน Shopee มาให้แล้วกันนะของทาง Adelin Thailand นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งนะ ก็ผมหาก่อนเพราะว่าอันนี้จริงๆมันก็แค่ก้านเนาะ ก็จะให้ดีเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับก็ ตอนนี้ จะทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแทนเนาะที่ผมได้มา อันนี้ก็จะเป็นขาจับไฟเสริม อันนี้ก็จะเป็น ชุด ไฟนะครับ ในกล่องนี้จะเป็นชิลนะครับในกล่องนี้จะเป็นชิล อันนี้เป็นกระจกนะครับ นี่ในนี้ก็จะเป็นกระจก อันนี้ก็จะเป็นแฟริ่งนะครับ ก็วันนี้เราก็จะทำเท่าที่ทำได้ก่อนเฮ้ย ทำไรอะเด่น นี่นะในช่างใหญ่นะครับสี่ขาชิวาว่านะครับ ในช่างใหญ่ครับในช่างใหญ่ รถเป็นไงครับในช่างใหญ่ รถเป็นไงครับเนี่ยช่างใหญ่ รถโอเคป่ะครับรถโอเคป่ะ รถโอเคป่ะฮะรุ่นนี้ไม่เห่าอะรุ่นนี้สั่นนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยผมก็จะค่อยๆทำนะชิวๆนะครับเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
Lock in, gotta stay locked in, Goggins. Gotta ball out like Rodman. Straight to the top, I'm all in. Ordinary's like a toxin. I don't wanna be like Robin. I just wanna leave, no option. Fuck caution, I ain't gonna be common. I got the confidence, I got mine, this shit like I'm the baddest bitch in the club. I'm here for dominance, I'm being honest, that's what I want. I'll never give up, I want the whole place sold out. My name in every mouth. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name.
Driven by fire, driven by fear, never get tired, no, I'm still here. Fell through the cracks, now I'm shifting gears. 10 years into my moments here. Waiting my turn, now I'm hot in demand. Slept on the kid, but I had bigger plans. Stayed low key, but I still hit drive. Give me one shot and I'm coming alive. Names on the left, second taste it. Gunning for the top, no limitations. From the basement, no hesitation. Flipping on my L's and straight motivation. Ain't no quitter, I'm built for the grind. Pressure makes diamonds, so I'm gonna shine. One more shot, yeah, one more time. Driven affection, we locked in our prime. Lacing my gloves, been fighting for years. Faced all my demons, I faced all my fears. Took every hit as I look in the mirror. My vision's alive and the mission is clear. Say my name, say it loud. Every scar I wear them proud. Every word coming out my mouth has got me here where I'm standing now. Eyes on the prize, don't blink, no break. Move with a purpose, don't be fake. No plan B, only got a plan A. When you built like me, there's only one way. Straight to the top, oh yes.
นะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนไฟสปอตไลท์อันใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้มันมีตัวควบคุมมานะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะฮะ มันมีตัวกล่องควบคุมมาทั้งซ้ายและขวานะครับ ถามว่าของเดิมเป็นอะไรก็จากโพสต์ TikTok ล่าสุดเลยนะครับ <laughs> มาหลอดฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวามันดับไปนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่นี่คือสภาพนะครับหลังจากการรื้อนะครับ แต่เราก็คิดว่าเขาโยงมาง่ายๆนะครับโอ้โห ยกถังออก อันนี้ถังน้ำมันอยู่นี่นะ ถังน้ำมันอยู่นี่ อยู่ไหนฮะ อยู่ไหนฮะ อยู่นู่นฮะ
No, God, please, no! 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 No!
ทีนี้คือเครื่องลง อีกนิดนึงคือเอาเครื่องลงนะฮะ แล้วดูการโยงนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่านี่สายไฟ หรือสายไฟแรงสูงนะครับ ยาวมากนะ <laughs> ยาวมาก ยาว อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ แต่ก็เข้าใจได้นะ มันต้องเผื่อเวลาเลี้ยวนะฮะ แต่นี่จะยาวไปไหนเนี่ย <laughs> ยาวแบบยาวมากนะฮะ โอเคฮะ ขอพักไว้ก่อนแล้ว อันนี้เดี๋ยวไว้ทำวันหยุดแล้วกันนะ น่าจะยาวนะฮะ
2,000 years later.
ครับก็ หลังจากที่เราดูกันไปช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่าเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตัวรถ ก็ตอนนี้คือวิ่งได้ปกตินะครับ ก็ที่ติดไปก็จะมีที่เปลี่ยนใหม่จริงๆนะ ก็จะมีตัวที่เป็นกาดหม้อน้ำฝั่งด้านขวานะครับ ที่มัน แตกนะครับ มีแตกตรงรูยึดมันนะ จุดยึดมันนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะที่ต้องเปลี่ยน แล้วก็มี ขาบาร์เสริมนะครับขา crash bar ข้างล่างแล้วมันงอนะฮะผมก็จัดการดัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวก้านเบรกนะครับ ที่มันถลอกไปนะครับ ก็ถามว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไรไหมก้านเบรกไม่มีอะไรครับ แต่แค่เวลาเราขี่มันจะ กระเด้งกระเด้งหน่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวปรับระดับอะไรนี่มันหลุดไปนะครับ แต่มันก็เบรกได้นะเบรกได้เบรกได้ เบรกได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราแค่ ไม่สามารถ ปรับระดับมันได้นะครับ ถามว่าเบรกได้ไหมเบรกได้ ตอนนี้ก็ พยายามเอามือหมุนอยู่นะฮะแต่ก็ไม่มันก็ไม่ได้แบบงองแงงงองแงงนะครับ แล้วก็ไฟฝั่งขวานี่หายไปเลยนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยสว่างแล้วแหละฮะ ก็มีลมแปะอยู่ช่วงนึงเนาะ ด้านขวาลง ไฟมันก็หรี่ๆอยู่แล้วแหละอะไรก็เลยถือว่าเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวท่อที่มันมีร่องรอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมก็เอาไว้อย่างนั้นก่อนนะ เพราะว่า ถ้าถามว่าทำทีเดียวเลยได้ไหมทำได้นะ แต่ผมว่ามันยังมีต้องมีภาระอื่นที่ต้องทำอยู่นะครับ ผมก็เลยว่าใช้งั้นมาก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นอาคาปลายดาบแทนแล้วกันนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ หลายอย่างนะทำงานไลน์แมนอะไรด้วยนะครับ ซึ่งวันที่ไป อัดคลิปนะมีดูเล่นอะไร <laughs> คือวันนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ไมค์ไปนะ คือมีธุระแถวๆสลวงนะครับ ก็เลย ขากลับก็เลยแวะเซเว่นแป๊บนึงครับ แล้วก็เลยโอ้โหอย่างนี้แล้วสุดยอด ผมก็เลย เอากล้องไปถ่ายหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ ไหนๆไหนๆแล้วลืมต่อไมค์ไม่ได้ลืมต่อไมค์จงใจที่จะไม่ต่อไมค์นะ เพราะว่า ผมได้หมวกใบใหม่นะ เป็น KYT Striker นะครับ ผมยังไม่ได้ทำที่ ยึดกล้องเลยนะครับ แต่หมวกใหม่นี้ผมบอกเลยว่า firm ดีนะฮะโอเค มาเรื่องรถกันต่อ ถามว่าคันนี้ซ่อมเสร็จแล้วมีอะไรที่จะต้องทำต่อไหมในอนาคต ก็ที่ผมอยากจะทำก็คือจะเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ เพราะว่ามันยวบยากมากนะฮะ ที่เหลือก็อาจจะเป็นการ service นะครับ ตามระยะทางการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ที่ผมอยากจะทำอีกอย่างกับรถคันนี้ก็คือการ overhaul เครื่องนะ ผมคิดไว้ละว่าจะทำช่วงไหนก็ต้องหางบก่อนนะครับ <laughs> หางบก่อน ถามว่าทำไมถึงต้อง overhaul เครื่องนะครับ เอาจาก สิ่งที่ผมมีความรู้พอมีความรู้แล้วกันนะครับ การ overhaul เครื่องเนี่ยมันคือการเซตศูนย์ค่าเดิมโรงงานนะครับ อย่างระยะห่างวาล์วอาจจะห่างเยอะแล้วก็ต้องตั้งใหม่อะไรเงี้ยครับ ถ้าซื้อรถมือหนึ่งมาเนี่ย ในคู่มือจะมีบอกนะครับว่าระยะทางเท่าไหร่ถึงจะมีการเปิดฝาวาล์วตั้งวาล์วหรือระยะไหนเราต้องผ่าเครื่องเช็คนะครับ ซึ่งที่ผมอยากจะ overhaul เนี่ยก็คือผมรู้สึกได้แล้วว่ายิ่งเลขไมล์เยอะเนี่ยถ้ารถที่ไม่เคยตั้งวาล์วเลยนะ ระยะห่างวาล์วมันจะห่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้ที่รู้สึกได้ชัดเจนเลยคือตอนได้รถมาเนี่ยรถมัน13,000ประมาณ 13,500นะครับ แต่รถตอนนี้ก็เกือบ 60,000 โลเกือบ 70,000 โลละ นะครับ ความรู้สึกมันต่างกันนะ การบิดอัตราเร่งมันคนละอย่างกันเลยนะฮะหรือผมน้ำหนักเยอะก็ด้วยก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่ผมมองว่ามันแตกต่างนะอย่าง Suzuki Smash ที่ผมเอามาเนี่ย เลขไมล์มันยังอยู่หลักพันโลนะฮะ มันเลย กำลังมันเลยมาเต็มนะเพราะว่ามันยังไม่สึกหรอเยอะนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับการสึกหรอของเครื่องยนต์นะฮะ แต่ถ้าเราดูแลดีรถมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถที่ซ่อมไปจริงๆเสร็จไว้เป็นเดือนแล้วแหละนะฮะก็อย่างที่บอกไปในโพสต์นะครับ งานเอ่ยภาระหน้าที่เอ่ยนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์ หน้าเนี่ยผมก็ได้อบรมของที่ฝึกงานนะครับ แล้วก็มีอบรมปฐมนิเทศของวิไลนะครับ ออกก่อนออกฝึกงานเนาะ ก็เริ่มฝึกงาน 13 พฤษภานะครับ ก็ฝึกงานที่ไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกัน ผมอาจจะทำเป็น vlog ง่ายๆแล้วกัน อาจจะแบบช่วงเวลาพักกลางวันเลยเพราะช่วงงานนี้ถ่ายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องให้เกียรติสถานที่นิดหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ CB 110R นะที่มีอุบัติเหตุไปแล้วตอนนี้ซ่อมกลับมาก็ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 99.99% นะเหลืออีก 0.01% นะคือก้านเบรกนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนใหม่ดีไหม หรือเปลี่ยนเฉพาะก้านดี แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวก้านไว้ให้แล้วกันสำหรับใครที่ มีเหตุอุบัติเหตุอย่างผมแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทาง Shopee ไว้ให้นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ซ่อมรถให้ดูนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ